ไม่ได้ก็คงต้องซื้อใหม่ครับตัวนี้
ไมโครเวฟ LG มีเสียงดัง น่าจะดังมาจากพัดลมระบายความร้อนครับ เดี๋ยวเราจะถอดพัดลมระบายความร้อนมาเช็คดูครับ น่าจะเป็นที่
ตัวได้อยู่ นะครับ
แหวนกันโยกนี่ครับมัน
เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยไฟ
เคลื่อนเยอะเกินไป
ที่ออกได้ เห็นว่ามันไม่น่ายาก ยากแต่ ต่อ น่าจะงง มากันนะครับ เพื่อนผมยกมา เขาทำหน้าตาตื่นลักมาเหมือนกันนะ เราเปิดด้วยกันผมก็ ว่ามันเสียงดังแน่ ไม่ร้อนแล้ว เพราะฉะนั้น ไมโครเวฟนี่มันจะทำงาน ทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดนะครับทำแล้วครับทำแล้ว
โรเตอร์มันไม่อยู่กึ่งกลางครับ
ก็จะวนอยู่นี้นะครับ
เนี่ยกึ่งกลางมันต้องดันเข้าไปอย่างนี้ครับ มันคงจะหลวมครับ
ที่ปกตินะครับก็อยู่ประมาณสัก6 แอมป์ ก็นะครับ
เดี๋ยวเราจะหาแหวนหนุนครับ ให้มัน
ครับ
กึ่งกลางครับ
เอาลืมไปเลยครับว่าเรามาซ่อม เฉียงเส้นนี้นะ คือ2เส้นเนี่ย
เราจะหา ปลอกแหวนเล็กๆนี่ครับ เราหาไม่ได้ครับ เราไปได้ตัวดึงสายพัดลมครับ เอามาตัดครับ ให้มันสูงกว่า ของเดิมเล็กน้อยครับ เรามาลองใส่ดูครับ ลองโยกดูครับ ก็ ขยับ นิดนึงครับถือว่าโอเคครับ เราก็ ยึดกลับลงไปครับ แล้วก็เสียบแจ็คคืนกลับไปครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสีแดง อันนี้อย่ายึดที่หลังครับ เราก็ยึด โครงพัดลมกลับคืนที่เดิมครับ ยึดเสร็จแล้วเราก็เสียบแจ็คคืนครับ สีน้ำตาล สีน้ำเงินครับ ประกอบเสร็จหมดแล้วครับ ทดสอบเป็นครั้งสุดท้ายครับ เครื่องทำงานแล้วครับ น้ำร้อนมากเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ